การแข่งขันวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร แปด ปีชายรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่หนึ่ง กิติพงศ์วันเต็ม โรงเรียนอินทรัมพันธ์อนุสรณ์ ช่องวิ่งที่สอง สุภโชค นาควงศ์ โรงเรียนเทศบาลวัดขจรรังสรรค์ ช่องวิ่งที่สาม ธนานนท์ กันตระบุตร โรงเรียนเทศบาลพิบูลสวัสดี ช่องวิ่งที่สี่ สรวิชญ์ พุ่มเกิด โรงเรียนสาธิตมศวประทัดประสานมิตรฝ่ายประถม ช่องวิ่งที่ห้า วิชาธร ลำโทมรัตนะ โรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายประถม ช่องวิ่งที่หก เหวินอันเซี่ยว โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ ช่องวิ่งที่เจ็ด ภูวนัท เพ็ญแก้ว บ้านหนองศรีจันทร์ และช่องวิ่งที่แปด นิติศาสตร์ แสงตะวัน จากโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ เรามาให้กำลังใจกันนะครับ ว่านักกีฬาคนไหนจะเป็นเจ้าแห่งความเร็วในรุ่นอายุ แปด ปีชาย ปล่อยตัวไปแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งร้อย เมตร แปด ปีชาย แปด คนสุดท้ายที่เข้ารอบชิงใครจะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ ตอนนี้นะครับเหมือนช่องวิ่งที่ห้า ช่องวิ่งที่สามหรือเปล่า ช่องวิ่งที่สามหรือช่องวิ่งที่ห้า สาม สี่ ห้า ตอนนี้วิ่งเข้าคู่กัน และเป็นช่องวิ่งที่สาม ตามด้วยช่องวิ่งที่สี่ และช่องวิ่งที่ห้านะครับผม เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับธนานนท์ กันตราบุตร โรงเรียนเทศบาลพิบูลสวัสดี รอยยิ้มของผู้ชนะนะครับผม มาดูช่วงการปล่อยตัวนะครับ จะสังเกตนะครับว่าการปล่อยตัวในช่วง สามสิบ เมตรแรกนักกีฬาความเร็วแทบจะเท่ากันทุกคนเลยนะครับ ถือว่า แปด คนที่เข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศชิงชนะเลิศได้นะครับ เป็นนักกีฬาที่มีความเร็วสูงที่สุด แปด คนในรอบคัดเลือก แต่ผู้ที่มีความเร็วสูงสุดในรอบชิงตกเป็นของธนานนท์ กันตระบุตร จากโรงเรียนเทศบาลพิบูลสวัสดีในช่องวิ่งที่สาม คือโฉมหน้าของผู้ชนะของเรานะครับ ธนานนท์